แต่อ้าวเด็กๆช่วยแม่เก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้แล้ว อาวินเนอร์ช่วยแม่กวาดเก็บร้านเก็บร้าน อ่าพี่มะนาวก็ช่วย ไม่ต้องกวาดบนโต๊ะ กวาดแค่พื้นนี่ลูกกวาดพื้นตรงนู้นเนี่ยเห็นไหมพี่นาวช่วยแม่เห็นไหม อ่าน้องวินเนอร์กวาด เด็กๆช่วยแม่ <laughs> อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้น อ่าเด็กช่วยแม่เก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้นะครับ อ่าน้องวินเนอร์ก็ช่วยอ่ะช่วยช่วยยุ่งหรือช่วยเนี่ย อ่ากวาดดีๆครับ เก็บร้านแล้วจ้า ได้เวลาหนึ่งทุ่ม